สิมาเว้านิทานก้อมให้ฟังจ้า แม่กับลูกคู่หนึ่ง ลูกถาม แม่ ผมหิวข้าว อ้าว หิวข้าวก็ตักกินทำไม เฮ็ดแล้วแล้วอยู่ในหม้อหั่น แม่บอกแม่นบ่ ลูกก็ตักออกมากิน กินไป เทิงต้มไข่ เทิงแกงแม่นบ่ มีสองถ้วย กินนำกัน เพิ่นเลยถามแม่ว่า แม่กินไป แม่เลยบอกว่าบ่ เพิ่นก็กินไป กินไป กินไป เพิ่นก็อิ่มเนาะ เพิ่นก็เลยย่างหนีกลับเฮือน แม่ก็ละเห็น เพิ่นบ่ปิดฝากองข้าว แม่เห็น แม่ก็เลยฮ้องถาม หำ บักหำ บ่ปิดฝากองข้าว ซั่น <laughs> บักหำคือบ่ปิดฝากองข้าว อ้าว ก็ผมนึกว่าอีแม่สิกิน ว่าซั่นว่า ลูกชายว่า แม่บ่กิน แม่บ่ได้อยาก ลูกชายก็เลยบอกว่า ปิดให้ผมแหน่ ว่าซั่นว่า แม่ก็เลยฮ้องไปบอกลูกว่า อ้าว มึงบ่ย้านเขาเอาเมียมึงไปหย่ำบ่ กองข้าวไผกองข้าวมันต้องปิดเอาเอง บ่แม่นให้คนอื่นปิดให้ แม่ก็เลยทำท่าว่าสิย่างไปปิด ลูกอยู่ไกลๆ พุ้นเด้ อยู่คนละเฮือน ฮ้องมาบอกว่า อีแม่ แม่ แม่ครับ แม่นหยัง อีแม่อย่าปิดฝากองข้าวผมเด้อ ผมสิไปปิดเอาเองดอก ว่าซั่นว่า นิทานก้อมพี่น้อง นิทานก้อม นิทานก้อมเรื่องนี้ก็เป็นลูกข่อยกับข่อยนี่ละ ตอนนั้นเพิ่นก็บ่ทันได้มีเมียดอก ตอนนั้นเพิ่นหัวตั้งแต่ 17 ปีหนึ่ง นิทานก้อมมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง